สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วิชาภาษาไทยครูโจขอนำเสนอเรื่อง ทักษะด้านการฟัง การดู และการพูด เกี่ยวกับการอ่านพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ เรามาเริ่มเรียนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเริ่มต้นชั้นเรียนประถมศึกษานะคะ และสำหรับการเริ่มต้นชั้นใหม่ กับบทเรียนวิชาภาษาไทยของเราในวันนี้ เราจะมาสนุกสนานไปกับการทบทวนพยัญชนะในภาษาไทยของเรากันค่ะไหนใครตอบได้บ้างคะ ว่าพยัญชนะในภาษาไทยของเรามีกี่ตัว พยัญชนะไทยมีด้วยกันทั้งสิ้น สี่สิบสี่ ตัว ก่อนที่เราจะมาทบทวนว่าเจ้าพยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัวมีอะไรบ้างนั้น เราต้องมาสัญญากันก่อนนะคะ ว่าในการเรียนไม่ว่าจะเป็นวิชาใดก็ตามน้องๆจะเป็นเด็กดีของคุณครู และการที่จะเป็นเด็กดีได้นั้น น้องๆจะต้องมีมารยาทในห้องเรียน มารยาทที่ว่านี้แบ่งเป็นมารยาทในการฟัง มารยาทในการชม หรือมารยาทในการดู และมารยาทในการพูด เรามาดูตัวอย่างของเด็กดีมีมารยาทในการฟัง ควบคู่ไปกับมารยาทในการชม หรือการดูกันนะคะ ในเวลาที่คุณครูหรือเพื่อนของเรากำลังพูดอยู่หน้าห้องเรียน เด็กดีมีมารยาทในการฟังนั้น ควรจะฟังอย่างเรียบร้อย ตั้งใจฟัง สายตามองที่ผู้พูด ไม่คุยหรือเล่นในขณะที่ฟัง เพราะจะทำให้น้องๆไม่มีสมาธิ และจะทำให้ไม่เข้าใจเรื่องที่คุณครูกำลังสอน ว่าคุณครูสอนอะไร เด็กดีมีมารยาทในการฟัง ไม่ควรแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสม ไม่น่ารัก เช่น ไม่พูดคุยกันเอง พูดแซงคุณครู พูดตะโกน รวมถึงไม่นำของขึ้นมาเล่น หรือหยิบงานอื่นขึ้นมาทำ และนอกจากนี้เด็กที่ดีมีมารยาทในการดู เมื่อจบการชม การแสดง ควรจะปรบมือ ให้เกียรติผู้พูดหรือผู้แสดง และถ้ามีข้อสงสัย อยากถาม ให้ยกมือขึ้น คุณครูจะเรียกให้พูดทีละคนนะคะ ในขณะเดียวกัน ถ้าน้องๆมีมารยาทในการฟังแล้ว น้องๆจะต้องมีมารยาทในการพูดด้วย ในเวลาที่ต้องออกมาพูดหน้าชั้นเรียน น้องๆจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะพูด วิธีการเตรียมตัวก็คือ จะต้องหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่จะพูด และฝึกพูดให้แม่นยำ เมื่อพูดอยู่หน้าห้องเรียน ควรทักทายผู้ฟังด้วยคำพูด สวัสดีครับ หรือสวัสดีค่ะ นอกจากนี้ควรใช้น้ำเสียงที่นุ่มนวล ใช้คำพูดที่สุภาพ เหมาะสม และมีคำลงท้าย เช่น ครับ หรือค่ะ ด้วยนะคะ ที่สำคัญควรพูดเสียงดังฟังชัด และพยายามกวาดสายตามองเพื่อนๆในห้อง ถ้าหากว่าพูดผิด ถ้าเป็นผู้ชาย ให้กล่าวคำ ขอโทษครับ ถ้าเป็นผู้หญิง ให้กล่าวคำ ขอโทษค่ะ ทุกครั้ง และถ้าได้รับคำชม ถ้าเป็นผู้ชายก็ให้กล่าวคำ ขอบคุณครับ ถ้าเป็นผู้หญิง ให้กล่าวคำ ขอบคุณค่ะ เห็นไหมคะ ว่าเด็กดีมีมารยาทในห้องเรียนนั้นทำได้ไม่ยากใช่ไหมคะ ถ้าน้องๆพร้อมที่จะเป็นเด็กดี มีมารยาทในห้องเรียนกันแล้ว ก็ถึงเวลาของความสนุกไปกับการทบทวนพยัญชนะในภาษาไทยของเรากันแล้วล่ะค่ะ น้องๆมีมารยาทในการชมรายการด้วยนะคะน้องๆ คะ พยัญชนะไทยของเรามีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว จะมีอะไรบ้าง เรามาทบทวนไปพร้อมกันเลยค่ะ กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง ขอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามที ชอเชอคู่กัน ยอหญิงโสภา ดอชฎาสวมพลัน ตอประตักหุนหัน ถอฐานเข้ามารอง ทอมุนโทหน้าขาว ทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ถอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ทอธงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฝอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง พอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา สอศาลาเงียบเหงา สอฤาษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า ลอจุฬาท่าพยอง ออ่างเนืองนอง หอนกฮูกตาโต ทบทวนพยัญชนะทั้ง สี่สิบสี่ แล้ว ต่อไปเรามาช่วยกันสังเกตพยัญชนะไทยกันนะคะ พยัญชนะไทยบางตัวมีการอ่านออกเสียงเหมือนกัน หรือบางตัวออกเสียงคล้ายกัน ซึ่งอาจสร้างความสับสนให้กับน้องๆได้ ดังนั้นเรามาลองดูตัวอย่างพยัญชนะที่มีการอ่านออกเสียงเหมือนกัน กับพยัญชนะที่ออกเสียงคล้ายกันดูนะคะ เริ่มกันที่พยัญชนะที่มีการอ่านออกเสียงเหมือนกัน พยัญชนะตัวแรกอ่านออกเสียงว่า ขอไข่ พยัญชนะตัวที่สองอ่านว่า ขอขวด น้องๆอ่านออกเสียงตามนะคะ ขอไข่ ขอขวด ฟังออกแล้วนะคะ ว่าออกเสียงพยางค์หน้า ขอ เหมือนกัน ต่อไปนะคะ พยัญชนะที่มีการอ่านออกเสียงเหมือนกัน พยัญชนะตัวแรกอ่านออกเสียงว่าคอควาย พยัญชนะตัวที่สองอ่านว่า คอคน และตัวที่สามอ่านว่าคอระฆัง น้องๆอ่านออกเสียงตามนะคะ คอควาย คอคน คอระฆัง ฟังออกแล้วนะคะว่าออกเสียงพยางค์หน้าออกเสียงคอเหมือนกัน พยัญชนะที่มีการอ่านออกเสียงเหมือนกันลำดับถัดมาได้แก่ พยัญชนะตัวแรกอ่านว่าชอช้าง และตัวที่สองอ่านว่าชอเชอ อ่านออกเสียงตามอีกครั้งนะคะ ชอช้าง ชอเชอ ฟังออกแล้วนะคะ ว่าออกเสียงพยางค์หน้าชอเหมือนกัน ต่อไป คือพยัญชนะที่อ่านออกเสียงยอเหมือนกันได้แก่ พยัญชนะตัวแรกอ่านว่า ยอหญิง และตัวที่สองอ่านว่า ยอยักษ์ ลองอ่านออกเสียงตามนะคะ ยอหญิง ยอยักษ์ พยัญชนะที่มีการอ่านออกเสียงเหมือนกันลำดับถัดมาได้แก่ พยัญชนะตัวแรกอ่านออกเสียงว่าดอชฎา ส่วนพยัญชนะตัวที่สองอ่านว่าดอเด็ก ลองอ่านออกเสียงตามนะคะ ดอชฎา ดอเด็ก พยัญชนะทั้งสองตัวนี้อ่านออกเสียงดอเหมือนกันนะคะ เอาล่ะมาดูกันต่อสิว่าพยัญชนะที่มีการอ่านออกเสียงเหมือนกันลำดับถัดมาได้แก่อะไร พยัญชนะทั้งสองตัวนี้อ่านออกเสียงตอเหมือนกัน พยัญชนะตัวแรก อ่านออกเสียงว่า ตอปะตัก และพยัญชนะตัวที่สองอ่านออกเสียงว่าตอเต่าค่ะ ลองอ่านออกเสียงตามนะคะ ตอปะตัก ตอเต่า แล้วพยัญชนะเหล่านี้ล่ะคะ อ่านว่าอย่างไร น้องๆเก่งมากเลยค่ะ พยัญชนะตัวแรก อ่านออกเสียงว่า ถอฐาน พยัญชนะตัวที่สอง อ่านออกเสียงถอเหมือนกัน อ่านว่า ถอถุง อ่านออกเสียงตามนะคะ ถอฐาน ถอถุง เมื่อสักครู่น้องๆได้ทราบตัวพยัญชนะที่ออกเสียงถอกันไปแล้ว น้องๆลองอ่านออกเสียงพยัญชนะเหล่านี้ดูนะคะ ทราบไหมคะว่าอ่านว่าอย่างไร พยัญชนะเหล่านี้ อ่านออกเสียง ทอ เหมือนกัน พยัญชนะตัวแรก อ่านว่า ทอมณโฑ พยัญชนะตัวที่สองอ่านว่า ทอผู้เฒ่า พยัญชนะตัวที่สามอ่านว่า ทอทหาร และพยัญชนะตัวสุดท้าย อ่านว่า ทอธง น้องๆอ่านออกเสียงตามนะคะ ทอมุนโท ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง น้องๆสังเกตให้ดีนะคะ ว่าถอและทอ อ่านออกเสียงเป็นอย่างไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมาก ถอและทอ ออกเสียงคล้ายกัน น้องๆต้องระวังให้ดีนะคะ ยังมีพยัญชนะที่ออกเสียงเหมือนกันอีกสามกลุ่ม น้องๆทราบไหมคะ พยัญชนะสองตัวนี้ อ่านออกเสียงพยางค์แรกว่าอย่างไร ใช่แล้วค่ะ พยัญชนะสองตัวนี้ อ่านออกเสียงนอ พยัญชนะตัวแรก อ่านว่า นอหนู พยัญชนะตัวที่สอง อ่านว่า นอเนน ลองอ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะ นอหนู นอเนน พยัญชนะที่มีเสียงอ่านเหมือนกันต่อไปนี้ล่ะคะ อ่านออกเสียงพยางค์แรกว่าอย่างไร พยัญชนะสองตัวนี้ อ่านออกเสียงพอ พยัญชนะตัวแรก อ่านว่า พอพาน พยัญชนะตัวที่สอง อ่านว่า พอสำเภา ลองออกเสียงตามพร้อมกันนะคะ พอพาน พอสำเภา พยัญชนะที่มีการอ่านออกเสียงเหมือนกันกลุ่มสุดท้าย ได้แก่ พยัญชนะตัวแรก อ่านออกเสียงว่า สอศาลา พยัญชนะตัวที่สอง อ่านว่า สอฤาษี และพยัญชนะตัวที่สาม อ่านว่า สอเสือ เห็นไหมคะ ว่าทั้งสามตัวนี้ อ่านออกเสียงสอเหมือนกัน น้องๆลองอ่านออกเสียงตามนะคะ สอศาลา สอฤาษี สอเสือ และทั้งหมดนี้ก็คือพยัญชนะที่อ่านออกเสียงเหมือนกัน ต่อไปเรามาดูกันนะคะ ว่าพยัญชนะใดบ้างที่อ่านออกเสียงคล้ายกัน สำหรับพยัญชนะที่อ่านออกเสียงคล้ายกันมีเจ็ดกลุ่มดังนี้ค่ะ นี่คือพยัญชนะที่มีการอ่านออกเสียงคล้ายกันกลุ่มแรกค่ะ
น้องๆทราบไหมคะ ว่าพยัญชนะสามตัวนี้อ่านอย่างไร พยัญชนะตัวแรก อ่านออกเสียงว่า ฉอ อ่านว่า ฉอชิง พยัญชนะตัวที่สอง อ่านออกเสียง ชอ อ่านว่า ชอช้าง และพยัญชนะตัวที่สามอ่านออกเสียง ชอ อ่านว่า ชอเชอ น้องๆลองอ่านออกเสียงตามดูสิคะ ชอชิง ชอช้าง ชอเชอ
แล้วพยัญชนะที่อ่านออกเสียงคล้ายกันกับกลุ่มนี้ล่ะคะ น้องๆทราบไหมคะว่าอ่านอย่างไร พยัญชนะทั้งสี่ตัวนี้อ่านออกเสียงคล้ายกันมากๆเลยค่ะน้องๆ พยัญชนะตัวแรกอ่านออกเสียงซอ ส่วนพยัญชนะสามตัวหลังอ่านออกเสียงสอเหมือนกันทั้งสามตัว ดังนั้นพยัญชนะตัวแรก อ่านออกเสียงซอ อ่านว่าซอโซ พยัญชนะตัวที่สองอ่านออกเสียงสอ อ่านว่าสอศาลา พยัญชนะตัวที่สามอ่านว่าสอฤาษี และพยัญชนะตัวที่สี่อ่านว่าสอเสือ น้องๆลองอ่านออกเสียงตามดูนะคะ ซอโซ่ สอศาลา สอฤาษี สอเสือ สังเกตเห็นความต่างไหมคะ มาถึงพยัญชนะที่อ่านออกเสียงคล้ายกันกลุ่มต่อไปนะคะ พยัญชนะตัวแรก อ่านออกเสียงผอ อ่านว่า ผอพึ่ง ส่วนพยัญชนะตัวที่สอง อ่านออกเสียงพอ อ่านว่า พอพาน
และพยัญชนะตัวที่สามอ่านออกเสียง
พอสำเภา น้องๆลองอ่านออกเสียงแยกแยะความแตกต่างของเสียงดูนะคะ ผอพึ่ง พอพาน พอสำเภา สังเกตเห็นความต่างไหมคะ ใครตอบได้บ้างว่าพยัญชนะสองตัวนี้อ่านออกเสียงอย่างไร ใช่แล้วค่ะ พยัญชนะตัวแรก อ่านออกเสียงฝอ อ่านว่า ฝอฝา ส่วนพยัญชนะตัวที่สอง อ่านออกเสียงฟอ อ่านว่า ฟอฟัน สังเกตความต่างได้ไหมคะ ลองอ่านออกเสียงตามดูนะคะ ฝอฝา ฟอฟัน พยัญชนะที่มีการอ่านออกเสียงคล้ายกันกลุ่มที่ห้า ซึ่งคาดว่าน้องๆบางคนยังอ่านออกเสียงไม่ชัดเจน ได้แก่ พยัญชนะตัวแรก น้องๆต้องอ่านออกเสียงโดยการกระดกลิ้นอย่างนี้ค่ะ รอเรือ ส่วนพยัญชนะตัวที่สองและสามอ่านออกเสียงโดยไม่ต้องกระดกลิ้น อ่านว่า ลอลิง กับ ลอจุลา น้องๆอ่านออกเสียงตามช้าๆ ชัดๆนะคะ รอเรือ ลอลิง ลอจุลา เหลือพยัญชนะที่อ่านออกเสียงคล้ายกันอีกสองกลุ่ม เอาละค่ะ เรามาช่วยกันดูนะคะ ว่าพยัญชนะสองตัวนี้อ่านออกเสียงว่าอย่างไร พยัญชนะตัวแรก อ่านออกเสียงว่า หอ อ่านว่า หอหีบ ส่วนพยัญชนะตัวที่สอง อ่านออกเสียงว่า หอ อ่านว่า หอนกฮูก ลองอ่านออกเสียงตามดูนะคะ หอ หอ หีบ หอ หอนกฮูก พยัญชนะเหล่านี้อ่านว่าอย่างไรบ้าง พยัญชนะสองตัวแรกอ่านออกเสียงขอ ส่วนพยัญชนะสามตัวหลังอ่านออกเสียงคอค่ะ พยัญชนะตัวแรกที่อ่านออกเสียงขอ อ่านว่าขอไข่ พยัญชนะตัวที่สองอ่านว่า ขอขวด พยัญชนะสามตัวหลังที่อ่านออกเสียงคอเหมือนกัน พยัญชนะตัวแรก อ่านออกเสียงว่าคอควาย พยัญชนะตัวที่สองอ่านว่าคอคน และตัวที่สามอ่านว่าคอระฆัง น้องๆอ่านออกเสียงตามนะคะ ขอไข่ ขอขวด ฟังออกแล้วนะคะว่าเสียงพยางค์หน้าขอเหมือนกัน คอควาย คอคน คอระฆัง เก่งมากค่ะทุกคน เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆไม่ยากเลยใช่ไหม น้องๆอย่าลืมกลับไปท่องพยัญชนะไทยทั้งสี่สิบสี่ตัวให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ อ้ออย่าลืมนะคะว่าต้องอ่านออกเสียงให้ชัดถ้อยชัดคำด้วยสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วสวัสดีค่ะ